นู่นนู่นเบ็ดนั่นนะนู่นนู่นนู่นตรงปลาเห็นไหมนะดึงดึงดึง หมุนเร็วๆให้เชือกตึงๆหมุนให้เชือกตึงพันบ่ <laughs> เบ็ดพัน พันนะ
ใช่
ปลามันอยู่แล้วนะ เอา <laughs> ออกไหมเนี่ยเขาแก้ให้
เนี่ย
เอาหมุนเลยหมุนตึงๆพอพอพอไปวัดแรงหมุนแรงๆ ปลาอะไรแรงเยอะไหม
เยอะ
ปลาอะไรอ่ะ
ไม่รู้
ค่อยๆหมุน งัดไว้งัดไว้มือหนึ่งงัดเบ็ดไว้
นี่เป็นอะไรวะปลาดุก
ปลาดุกนะ อู้ หมุนหมุนให้เชือกสั้นๆแล้วก็ยกขึ้น ลากขึ้นมา โอ้
ตายไปโดนต้นกล้วย
ให้ยกขึ้นดิ
ยกไม่ไหว
ยกไม่ไหวหนักป่ะ
ฉัน ดุกตัวนี้ตัวตัวไม่เท่าตัวที่อยู่ในคุนะ
นะครับปลาดุกครับ โอเค
ดีใจที่หนู